สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอกิต Surely นะครับวันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาความรักโดยเฉพาะเลยนะฮะของท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับเป็นการเจาะดวงความรักล้วนๆเลยนะฮะเราจะมาดูกันนะครับว่าคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยนะครับปีนี้ในช่วงครึ่งปีแรกชะตาความรักจะเป็นยังไงมาเปิดไพ่กันเลยนะฮะกับผมหมอกิต Surely ปีนี้เนี่ยนะฮะดวงความรักของคนที่เกิดในราศีมีนค่อนข้างที่จะโลดโผนน่าดูทีเดียวนะครับเป็นอะไรที่มีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องพบเจอกับบุคคลมากหน้าหลายตาแล้วมีเกณฑ์ที่ความรักเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พึงระวังก็คือเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องของธุรกิจคือที่ผมบอกว่าเรื่องของธุรกิจก็เพราะว่าคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเรื่องความรักมุ่งเน้นในเชิงธุรกิจมากกว่านะเพราะนั้นเนี่ยนะฮะในบางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องตัดออกระหว่างความรักกับธุรกิจนะครับต้องแยกให้ออกนะฮะอย่างนั้นนั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยนะฮะคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับโดยเฉพาะสุภาพบุรุษเนี่ยนะฮะตัวแทนของผู้ชายอายุ 35 ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายทีเดียวสำหรับผู้หญิงนะฮะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเพราะนั้นเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมักจะไม่ขาดจากผู้หญิงเป็นลักษณะของผู้ชายที่มีเครดิตทางการเงินดีและเป็นผู้ชายที่มีความอ่อนไหวอ่อนโยนนิ่มนวลโรแมนติกว่าอย่างนั้นนะฮะทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงใหลคุณได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือคุณเมื่อคุณเจอคนรักใหม่คุณจะทำให้คุณเบื่อหน่ายในเรื่องความรักเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในปีนี้คนที่เกิดในราศีมีนต้องระวังให้ดีในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครสักคนคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบนะครับคุณจะเริ่มรู้สึกเบื่อแล้วก็คือรักๆไหนๆรักๆไหนๆรักๆเลิกๆจะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะถี่นักในช่วง 1-2 เดือนจากนี้ไปนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแต่คุณที่เป็นสุภาพสตรีนะฮะปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน นะครับแล้วที่สำคัญนะคุณจะได้สามีดีสามีร่ำรวยมีเงินมีทอง พอแต่งงานเสร็จคุณก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนช่วยส่งเสริมสามีให้เจริญรุ่งเรืองในเชิงธุรกิจนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะคุณสุภาพสตรีถือว่าดวงดีนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้แต่งงานแล้วที่สำคัญหากแม้นใครนะครับที่กำลังแพลนกันไว้และคบหาดูใจกันมานานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ง่ายและที่สำคัญนะครับหากคุณสุภาพสตรีตั้งท้องในช่วงนี้เนี่ยอภิชาตบุตรแน่นอนเลยเกิดมาปุ๊บพ่อแม่ก็เจริญรุ่งเรืองการงานดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับหากแม้นคุณสุภาพบุรุษกำลังคิดจะแต่งงานคุณต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีเพราะคุณได้ศรีภรรยามาไว้เป็นเครื่องประดับบารมีของคุณที่สำคัญเนี่ยดวงของคุณจะรุ่งเรืองโรจน์ร่วง รุ่งโรจน์นะฮะก็เพราะสุภาพสตรีท่านนี้ช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับหากแม้นใครเป็นที่ เป็นพ่อไม้พ่อร้างนางไม้อะไรเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับต้องเคลียร์ปัญหารักเก่าทุกอย่างให้จบก่อนนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณจะต้องไม่ยืดเยื้อนะฮะในเรื่องความรักเก่าที่ผ่านมานะครับหากแม้นอันไหนที่คุณตั้งใจคุณคิดว่ามันดีคุณคิดว่ามันมีโอกาสที่จะดีกว่าที่เป็นอยู่คุณก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับอย่ามัวไปพะวงถึงอดีตที่ผ่านมาหรือในอนาคตที่มันยังไม่มาไม่ถึงเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะดวงความรักของคนที่เกิดในราศีมีน แม้จะดีได้ก็จริงแต่ยังมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจต้องชำระสะสางให้เสร็จจบสิ้นกันไปภายใน 1-2 เดือนนี้นะครับ นะครับแต่หากแม้นใครนะฮะที่ยังร้างคู่หรือว่ายังไร้คู่อยู่ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย ร้างคู่ไม่มีคนมาจีบแต่ในปีนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มารักมาชอบมีคนสูงวัยมารักมาชอบให้โชคให้ลาภนะครับแต่ถ้าใครนะฮะที่เลือกคู่นิดนึงเนี่ยปีนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีนะหากแม้นเลือกคู่หนึ่งโดยเฉพาะสุภาพสตรีเลือกผู้ชายสูง รูปร่างผอมสูงหน้าตาดีคมเข้มแล้วก็ปีนี้แม้คุณจะพบเจอก็จริงแต่จะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้นะปวดหัวเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับแต่ถ้าใครกำลัง plan ที่จะแต่งงานกันในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานสูงมากนะครับในด้านเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับหากแม้แต่งงานจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นไม่เกินเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เกิดราศีมีนก็คือราศีเกิดพอดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยหลังจากที่ผ่านเข้าล่วงวันที่15มีนาคมไปแล้วดวงความรักของคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับคุณจะพบเจอความรักที่ได้ดังใจทุกอย่างนะครับเข้าอกเข้าใจกันได้ด้วยดีแล้วที่สำคัญมองตาก็รู้ใจเขาเรียกว่าเนื้อคู่คู่จริงๆคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากๆนะครับเพราะนั้นชาวราศีมีนถือว่าโดดเด่นมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินด้วยนะครับพอแต่งงานแต่งการกันปุ๊บเนี่ยการเงินมันก็โรดร่วงขึ้นไอ้มันก็รุ่งโรจน์ขึ้นนะฮะไม่ได้โรดร่วงนะฮะรุ่งโรจน์นะฮะและที่สำคัญก็คือโดดเด่นทำให้ชีวิตทางการงานการเงินค่อนข้างที่จะไปได้แมสกันมากทีเดียวนะครับ ทางด้านเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนช่างคิด เป็นคนที่เจ้าระเบียบนิดนึงเป็นคนที่ช่างเลือกเพราะนั้นเนี่ยจะมีปัญหาขัดแย้งกับคู่ครองคนรักก็เพราะความเห็นที่ไม่ลงรอยกันสิ่งนี้จะเป็นปัญหาเล็กๆนะฮะแต่บางทีบางครั้งก็สามารถที่จะทำให้คุณสองคนเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ตามนะฮะปีนี้เนี่ยคนที่เกิดราศีมีนไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะฮะโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะปีนี้จะมีคนสูงวัยมารักมาชอบและที่สำคัญไม่ได้รักชอบเปล่านะครับเขาเป็นคนที่มีความเอ็นดูเอื้ออาทรต่อคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่เกิดในราศีมีนปีนี้เตรียมตัวนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์นะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือการช่างเรื่องของคุณนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้เช่นว่าการทะเลาะวิวาทการกระทบกระทั่งกันบ้างการไม่เห็นลงรอยความเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้างแต่โดยรวมแล้วปีนี้เนี่ยถือว่าในช่วงครึ่งปีแรกดวงความรักของคนที่เกิดในราศีมีนค่อนข้างสมหวังซะส่วนใหญ่ 70% นะครับแต่อีก 30% เนี่ยเพราะว่าคิดมากกังวลแล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่จะตามมาแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไปในลักษณะที่ดีนะครับอันนี้คือดวงของความรักของท่านที่เกิดในราศีมีนอันนี้ไม่ต้องไปดูลัคนานะฮะดูที่ราศีเลยก็คือวันที่15มีนาถึง12เมษายนของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับใครที่เกิดในวันที่ระหว่างนี้ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้เลยส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าดวงชะตาจริงๆจะเป็นยังไงในเรื่องความรักแบบเจาะลึกกับผมหมอกฤษณ์Surelyก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์เดิม 0911451591 0911451591 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ